สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่ม B11 จะมาจำลองเหตุการณ์ซื้อขายโทรศัพท์ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา BX 503 การเจรจาต่อรอง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เฮ้ยตัวโทรศัพท์กูแตกว่ะ
ไหนวะ
มึงพอจะมีสักเครื่องไหมมือสองก็ได้
เออมีเพื่อนอยู่คนนึงอ่ะมันขายโทรศัพท์อยู่มือสองอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
ชื่อบาสอ่ะ
มึงลองติดต่อให้หน่อยดิ
โอเคเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ปื๊ด ฮัลโหลบาสเหรอ เพื่อนต้องการโทรศัพท์มือสองอ่ะพอมีมั้งปะวะ เออ โอเคเดี๋ยวดูให้ เออโอเคโอเคแค่นั้นแหละ thank you
เออตัวตกลงมันว่าไงวะไอ้บาสอ่ะ
มันบอกเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวมันจะมา
อ๋อโอเคมึงนัดมาเลยแล้วกัน
โอ้ได้โอเค เฮ้ย
เฮ้ยว่าไง
ว่าไงเพื่อน
เออ
เนี่ยเพื่อนเราบอสต้องการโทรศัพท์
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบอสนี่ผมมีมาเป็นกำเลย
ครับผม
ครับ
อะไรกันอ่ะ
โทรศัพท์ครับ
มีรุ่นไหนมาครับ
ต้องการรุ่นไหนมั้ง ไหนลองดูเป็น iPhone ไหมครับ
ขอดูหน่อยครับ
4S ครับ 32 G
เออตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่10,000 บาทถ้วนครับผม
แถมอะไรไหมครับ
ตัวนี้แถมสายชาร์จกับหูฟังครับ
10,000 บาท
เป็นไงวะดีป่ะ
มีอีกไหมครับ
สนใจเป็น LG ครับ
ขอดูหน่อย ครับ
LG 4X ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ
แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ 12,000 บาทครับเพราะเจ้าของคนเก่าเขาตายไปแล้วครับ
อ๋อแล้วผมไม่เอา
พอดีเขาโดนภรรยาแทงตายครับ เขาชอบโทรคุยกับผี ผมก็เลยได้เครื่องนี้มาเป็นตัว Limited ครับ
ครับผม ขอดูอีก
ก็ตอนนี้ก็มีนี่ครับ Samsung Galaxy Grand
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทครับ
ตัวนี้แถมอะไรบ้างครับ
ตัวนี้แถมสายชาร์จกับหูฟังแล้วก็เมมครับ
ขอดูอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็น Sony ครับ XP ตัวนี้ ราคาเราอยู่ที่ 8,000 เองครับ ที่อื่นขายประมาณ 9,000 9,500 ครับผมเอามาปล่อยแค่ 8,000 บาท
แพงไป
เช็คก่อนดูก่อน
ลองเล่นดูก่อนได้ครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุณบอสมีงบประมาณเท่าไหร่
ผมมีอยู่6,500
1,500จริงๆผมตัดได้เต็มที่ตัวนี้นั่น 7,200
แต่ตัวนี้มันไม่ได้แถมอะไรเลยนะครับ คุณพอจะลดได้ไหมครับ
เออ
ที่ชาร์จอะไรก็ไม่มีหูฟังก็ไม่มี
6,800แล้วกัน
ผมให้ไปเต็มที่นะ 7,000 ขายเลย เอาไปเลย
ว่าไงอ่ะเอา
ตัว ดีไหมมึงว่า
มันก็ดีว่ะ แต่ไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ยแต่เขาก็ลดให้เราแล้ว
เท่าไหร่นะ
7,000
เอาไงมีเท่าไหร่อ่ะ
มี6,000อยู่
ยืมก่อนป่ะ
เออก็ได้โอเคเดี๋ยวยืม1,000
โอเคเอาเนี่ย
โอเค7,000นะครับ7,000นะครับ
เดี๋ยวป่ะ
ตัวยืมก่อนนะเว้ย
เออโอเคค่อยคืน
โอเคครับ ครบป่ะครับ
ครบครับผมขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค thank you เพื่อน
ครับผมไม่เป็นไรเพื่อน
ครับไม่ถามกูวะ